สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ผม หลังจากที่ออกจากป่ามานะครับ ผมก็ เดินขึ้นมาบนภูเขานะครับที่ตรงนี้ก็เป็นป่าแก่แล้วนิดเดียวเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวน ยางพาราแล้วก็ผลไม้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เขาถากถางพื้นที่แล้วก็ทำการเพาะปลูกใหม่นะครับ คลิปนี้ก็คือจะพามาดูบรรยากาศในยามเย็นเฉยๆไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมหันกล้องให้ดูเลยนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทั้งท่านใหม่ท่านเก่าในยามเย็นนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องท่านหมื่นอโยธยานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจไปหันไปดูเลย ตรงนี้แล้วกันนะครับ หันไปเลย ผมจะหันให้ช้าๆนะครับ นู่นข้างล่างสุดนะครับมีถนน ที่ผมไปเก็บทุเรียนกับมังมหานรธานะครับสวนผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สวนชาวบ้านอื่นๆอีก ถนนเป็นเส้นเป็นเส้นเลยแล้วก็ภูเขานี่เป็นขั้นบันไดเลยนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูไกลๆนะครับ นี่กระท่อมที่ผมอยู่ในปลายนิ้วชี้ผมนะครับ อ๋อเห็นชัดไหมครับหลังคาขาวๆเล็กนิดเดียวเองว่าอยู่ไกลมากเลยนะครับ แล้วก็ข้างบนด้านโน้นนะครับ ภูเขาเป็นขั้นบันไดเลยแล้วก็มีถนน ปาดไปปาดมานะซิกแซกซิกแซกอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมพาทุกท่านเดินขึ้นมาดูนะครับ บรรยากาศในยามเย็นเดี๋ยวช่วงเช้าๆนะครับ เดี๋ยว ก่อนที่ผมจะกลับเนี่ยเดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามันทันเวลามันทันนะครับ ผมก็จะ มาถ่ายให้ท่าน ผู้ติดตามหรือท่านผู้ชมดูนะครับ ระหว่างยามเช้ากับยามเย็นเนี่ยนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงสำหรับคนที่ชอบนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติเหมือนกับผมนะครับ ตรงนี้มีช้างลงมาอยู่นะครับ ช่วงนี้ผมมาในช่วง ฤดูผลไม้ทุเรียนนะครับ ตกมาปีนี้นะครับ ชาวสวนมาพูดให้ฟัง ผลไม้ ทุเรียนโลละ60 กว่าบาทเองนะครับ เป็นอะไรที่ น่าสงสารนะครับ ชาวสวนชาวเกษตรนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะเป็นชาวสวนนะเกษตรกรทุกอาชีพเลยนะครับ ทุกการผลิตนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับเกษตรราคาตกต่ำมากเลยนะครับ อย่าถามว่าแค่พออยู่ได้นี่ราคาหรือว่าเงินก็ยังไม่ไหวเลยนะครับเขาบ่นกันนะครับน่าเห็นใจน่าเห็นใจ อันนี้มาพูดให้ฟังนะครับ เห็นอย่างนี้แล้วหายเหนื่อยเลยนะครับ มาพักทั้งทีนะครับ แล้วก็กลับ ไปทำงานนะครับ ไปปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ เพียงเท่านี้นะครับ การท่องเที่ยวของผมเนี่ยก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ ได้มาสัมผัสบรรยากาศป่าในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมชอบนะครับแบบนี้ การท่องเที่ยวแบบป่าที่ต้นทุนที่ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ผมเป็นคนในชอบในลักษณะแบบนี้นะครับ ไปละ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากทุกการรับชมทุกการรับฟังทุกการติดตามนะครับ ไปละบ๊ายบาย มากินข้าวมื้อเย็นด้วยกันครับ อันนี้แกงหน่อไม้ใส่หมูนะครับ แล้วก็ อันนี้แกงแบบ บ้านๆเลยนะครับ แกงถั่วนะครับ แกงถั่วไม่ใส่เนื้อสัตว์นะครับ ไม่ใส่เนื้อสัตว์ ใส่น้ำมัน แกงแบบมังมหานรธา แล้วก็ข้าว3จาน อันนี้คืออะไรนะครับ ไม่ได้คดเผื่อใครนะ ใครไม่อิ่มก็สามารถเติมได้นะครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ
มาทานข้าวด้วยกันครับ
ครับผม
ฝีมือมังมหานรธาแกงถั่ว อันนี้ฝีมือผมแกงหน่อไม้ครับนี่ อ่ะกินเลย เอาเลย มากินข้าวด้วยกัน